สวัสดีค่ะ สองใบเถากินแซ่บจ้า มาจ้าทุกคน มื้อนี้มากินตำเหลาทะเลนำกันจ้ะ
เหลาเล เหลาเล
แซ่บๆ จ้ะ เหลาเล เหลาเล
จัดไป
มาแซ่บๆ นำกัน
เด้งเด้ง อุ้ย เด้งแฮงหลายแม่นบ่
ตัด
ครับ
เหมือนเดิม หนวดหมึก
บาปบ่ละเพิ่นกินย่างหน้ามัน มันคือคนมา
มีหมูยอนำจ้ะ กูไปเอาหางกุ้งมากินบักแตง
แซ่บ มือหนวด กัดหนวดกัน
แบบ
เด้ง
เด้งมันเผ็ดตา ตัวใหญ่ๆ
มันเป็นดอกสโนว์เว้ย
ดอกนี้งามเนาะ ปีกมันนี่กรอบดี
แข่งมาบุกเทิงๆ นะเพิ่น เต็มเลย
แมลงเพิ่นบ่อยู่นะครับ เต็มหมดเลย ไก่
บ่เต็มอะไรบักหลาย หน่อยเนี่ย มันอยู่ทางล่างมันเบิดเดี๋ยวนี้ เพิ่นบ่ตั๋วมันเข้าไป มันก่อเพิ่นก็ไปเอาอันนั้นขึ้น หมึกแดงนี่เปล่าอยู่บ่ เบิ่งหั่นนะ
มาเปล่า
จักสิหั่นในนี้ เอามาเบิดหน่วยก็แล้ว
บรรยากาศยามบ่าย ลมบ่อยๆ มีแดดอยู่แต่ก็มีลมเนาะ
เป็นหยังคือว่าบ่ลมบ่อย
ๆ ว่าลมหยัง ลมวีวีบ่
ลมวีวี
ลมวีวี คนไทยเขาแบบลมหยัง ลมบ่อยๆ บ่
จักลมหยังล่ะ แต่นำหมอลำนี่ลมพัดตึง
นำหมอลำลมพัดตึงเนาะ
ยัดใส่ในบักนาวบ่ได้เลยนี่
เม็ดบักนาว
ขมปี๋เลย
กรอบดีเนาะ อันบักเขือเทศเนาะ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เอาแม่ เอามันเบิด
อิ่มละ
โอ้ เสื่องไว้บ่
<laughs> เฮาบ่ได้เสื่องดอก เอาเสื่องบ่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ